สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง wenwer นะคะ
สวัสดีค่ะ เวิร์นเวอร์
วันนี้เราจะ react เพลงของวง P1Harmony นะจ๊ะ
ใช่ก็คือกลับไป KPOP เพราะว่าช่วงที่เราหยุดไปเนี่ยไม่ได้ถ่ายกันเนี่ยก็คือมี
ใช่
KPOP ที่ออกมาใหม่อ่ะ
เยอะมาก
ค่อนข้างเยอะ
ไม่ต้องสงสัย เอ๊ะทำไมชุดซ้ำใช่จ้ะ วันเดียวนั่นแหละถ่ายรวบเลยจ้ะ
ถ่ายวันเดียวแล้วจ้ะ
นานๆจะมีเวลาจ้ะ
ใช่ก็อันนี้ก็ ไม่มั่นใจว่าปล่อยมา
สักพักแล้วแหละ เปล่าวะ
ถึงเดือนยังหรือว่าแค่อาทิตย์สองอาทิตย์ประมาณนี้
ไม่มั่นใจเลยอะ
ก็ไม่เป็นไรค่ะก็เดี๋ยว เราอย่ารอช้านะจ๊ะเราไปเริ่มฟังกันดีกว่า อยากรู้เหมือนกันว่าจะยังไง
ไม่เคยฟังเหมือนกัน
หนุ่มๆหนุ่มๆจะหน้าตาเป็นยังไงก็ไม่รู้
ใช่ไปเลยจ้ะ
ไปจ้ะ
ชื่อเพลง SIREN นะจ๊ะ
อยู่ Starship ปะถ้าฉันจำไม่ผิดตอนที่ฉันส่งให้เธอ
จำไม่ได้เหมือนกัน
โอ้โห
สุดมากลูกหล่อ
หล่อ ดี <laughs> หกคนปะหรือห้า
กำลัง หกหก หก
หกใช่ไหม โอ้โหเธอคนนี้ดี
อืมเท
คนนี้
่
หน้าเมื่อกี้มุมข้างคล้ายหมาเจชิมากเลย
เออ
เอ้าหัวทรงเดียวกับฮยอนซอกเล็บสีอะ
ใช่ คนนี้ก็ดีดีทุกคนเลยทำไงดีอะ
เฮ้ยทำไมหล่อทุกคนเลยอะ
เพลงเขาเท่แฮะ
ผมยาว
วันนี้ก็ดีอ่ะฮัลโหลทุกคนละมั้งครบวงแล้ว อุ้ยน่ารัก
โอ้ยเราว่าดีนะ
จริง เพลงดี MV ก็ดีนะ
อืม
เพลงมันแบบอันนั้นดีอะ
เราว่าเพลงดีอะ
โยกเลยอะ เออ
ดีทุกคนอะพูดตรงๆโอ้ยทุกคนต้องมาขายแล้วนะ
อืม น้องดีหมดเลยอะทำไมเดีย
โอ้
ก็คือหาเมนไม่ได้นะถ้าแบบหาเมนจากวงเนี้ยก็คือ
ถ้าทันที่หนึ่งนะคนแรกที่ออกมา คนนั้นนะที่เราไอ้นี่กันบอกว่าดี
ฉันชอบคนนี้เออไปไหนแล้วอะ
คนเดียวกันหรือเปล่า
น้องที่ผมสีเขียวอะสีเขียวเขียวฟ้าฟ้าเนี่ย
อ้าว
<laughs> เท่ดิ เขาดูแบบดูเท่อะ
เออเท่ เพลงก็ติดหูมากจริง
จริง โอ้ยเอ้า คนนี้คือคนไหนน่ะดีจังลูก
ใช่คนแรกที่เราชมกันปะวะ <laughs> แล้วแบบว่าจำหน้าไม่ได้อะแต่รู้ว่าดีอะชอบอะ
นั่นดิ เออ ชอบอะชอบเสียงแรปอะน้องเขาเสียงแรปแบบเป็นเอกลักษณ์มากเลยแต่ละคนอะ
มันสนุกเนาะเพลงอะ
เออ ถ้าฟังอีกรอบอะติดเลย
เอาจริงๆอันเนี้ยตอนเนี้ยเริ่มติดละ คือรู้สึกได้เลยว่าแบบ
เพลงมันคุ้นหูอะ
เออ
ทำนองมันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ SIREN
อืม
ดีอะ เลิศสุดยอด
น่าจะคนนี้แหละที่ฉันชอบ
ฉันเลือกไม่ถูกแหละเอาจริงสรุปอะ
เฮ้ยเพลงดี
ดีน้องก็ดี
ไหนลองกดออกไปดูดิว่าน้องอยู่ค่ายอะไรอะเธอกด ยกเลิกไป
น้องอยู่ค่าย
อ๋อ MNC FNC FNC เลย
FNC Entertainment
FNC Entertainment ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นค่ายที่มี AOA กับ
อ่า
อยู่ดี ชื่อก็ติดอยู่ที่ไอ้นี่ FT Island
อ๋อ
ใช่ไหม
เออไม่รู้อะ มันต้องรื้อยาว
ต้องเลื่อนดูขนาดนี้เลยเหรอ อ๋อ SF9 ก็อยู่เฮ้ยแต่ค่ายนี้แบบ ก็ใจดีเดี๋ยว
โอเอใช่
อืม
ไม่น้องดีอะทุกคน เพลงก็ดีนะเพลงติดอยู่
เราอะว่าเพลงติดหูเลยแหละ ชอบผ่าน <laughs> ความหล่อก็คือแบบโอ้คนแรกที่เปิดมาโอ้โห
ยอมเลยฮะยอมเลยค่ะอะไรเงี้ย
โหเลือกคนวางได้ถูกแล้วค่ะโดนตกไปกันเยอะแน่นอนแค่คนแรกอะเข้าใจไหมว่าแบบเปิดมาคนแรกเห็นในนี้ปุ๊บแล้วเราจะแบบ
เออ
โอ้ดี
ดีสุดๆดีจนโอ้ดีไม่ไหวแล้วจ้า
เดี๋ยวขอไปหาชื่อก่อนนะว่าเราคือใคร
ใช่ถ้าแบบว่าใครดูคลิปนี้อยู่แล้วก็อยากจะขายน้องก็ขายมาเลยจ้ะแม
เต็ม่ที่มาเลย
จริง
มาบอกได้มาบอกบุญเราหน่อย
แม่แม่ทั้งหลาย
<laughs> บางทีเราก็แบบว่าเอาดูอันนู้นอันนี้หรือแบบไม่มีเวลาไม่ได้ไปตามอะไรอีกแล้วอะไรอย่างงี้
เออ ใช่ บอกว่าเออเดี๋ยวจะไปแหละเออแต่ก็ไม่ได้
บางทีก็ลืม
ใช่
<laughs>
เออวันนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะคะทั้ง
บุ๊กทวิตเตอร์
Facebook Twitter เลยนะจ๊ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย